สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมอีกแล้วนะครับกับนายอัมแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 เช่นเคยนะครับสำหรับนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเพิ่งใส่ ไปเมื่อคลิปก่อนที่พูดถึงน้องนะครับแล้วก็ปกคลิปชัดเจนอยู่แล้วนะครับเป็นใครไปไม่ได้นะครับนอกจาก น้องโยเกิร์ตนพลดาเลิศวิริยพรสมาชิกรุ่นที่3ของวง BNK48 ผู้ซึ่งเป็น คามิโอชิทางฝั่งวงม่วงของผมนะครับก็ ต้องบอกเลยว่า น้องมาไลฟ์เมื่อไม่กี่วันก่อนแล้วก็เป็นหน้าที่ของผมที่ ทำให้สัญญากับน้องไว้แล้วว่า ถ้าน้องไลฟ์เมื่อไหร่ผมก็จะมา เขียนบทความในรูปแบบจดหมายถึงนพลดาถึงน้องนะครับแล้วก็ ทำคลิปมอบให้แก่น้องนะครับก็เป็นคลิปสรุปเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในไลฟ์ของน้องแต่ละครั้งนั่นแหละซึ่ง น้องก็สามารถทำให้มันมีเรื่องราวดีๆให้ผมมาพูดถึงได้ทุกครั้งจริงๆนะต้องบอกว่าน้องไลฟ์ของน้องมีพลังบวกสูงมากๆจริงคือ ชมแล้วมีความสุขอะชมแล้วเรายิ้มได้หัวเราะมีความสุขได้ตลอดจริงๆนะครับก็ ไลฟ์ครั้งล่าสุดเนี่ยน้องมาไลฟ์ช่วง เย็นๆนะครับแบบว่า เพิ่งอาบน้ำสระผมเสร็จเลยมั้งผมแบบไดสวยมากๆอะนะครับตาแป๊วเลยน่ารักนะครับแล้วก็น้องก็มา เล่าเรื่องราวดีๆต่างๆเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับเรื่องแรกก็ ผมว่า ผมว่าน้องคงภูมิใจมากๆกันแหละนะครับเพราะว่าน้องช่วงที่น้องหายไปน้องไป มุ่งมั่นกับการเรียนเต็มที่แล้ว คืออ่านหนังสือสอบอะไรประมาณนี้นะครับแล้วผลก็ออกมาว่าน้องได้เกรด A ด้วยนะครับใน วิชาหนึ่งวิชาอื่นยังไม่รู้แต่วิชาที่น้องบอกเนี่ยน้องได้เกรด A ซึ่งโอ้สุดยอดมากๆนะครับแล้วน้องแบบ ภูมิใจมากๆอ่ะดูน้องมีความสุขมากๆแล้วน้องก็พูดว่าแบบ คุณแม่ของน้องก็ดีใจอ่ะที่ว่า น้องเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยแล้วสามารถ ทำ ทั้งสองอย่างออกมาได้ดีนะครับเรียนก็ได้เกรด A แล้วก็ หน้าที่ของการเป็นไอดอลก็ไม่ขาดตกบกพร่องนะครับก็ถือว่า เป็นเด็กที่สมบูรณ์แบบจริงๆนะคือถ้าจะทำงานสองอย่างควบคู่กันไปมันก็ต้องทำให้ดีทั้งคู่อย่างใดอย่างหนึ่งแบบด้อยกว่าไม่ได้ต้องถือว่า น้องเก่งมากๆจริงๆแล้วไม่ใช่แค่คุณแม่ของน้องครอบครัวของน้องภูมิใจนะผมในฐานะแฟนคลับน้องผมก็ ภูมิใจ กับสิ่งที่น้องทำมากๆเก่งมากๆเลยนะโยแบบขอให้ได้เอทุกวิชาได้เกียรตินิยมไปเลยนะเชียร์อยู่เชียร์อยู่นะครับแล้วก็เรื่องต่อมาเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ผมรู้สึกว่า น้องอ่ะ เลือกคบคนดีๆนะครับ มากๆเลยอย่าง ไลฟ์ล่าสุดเนี่ยน้องจะออกแนวขิงหน่อยนะว่าแบบช่วงนี้แชมพูเข้ามาทำงานในกรุงเทพแล้วก็ น่าจะนอนหอของ BNK แหละโยเกิร์ตก็เจอแชมบ่อยๆนะครับแล้วก็ คุยเล่น ดูซีรีส์อะไรด้วยกันตลอดช่วงนี้นะครับก็เหมือนใช้ชีวิตด้วยกันตลอด ก็รู้สึกว่าแบบมันจะออกแนวขิงๆกันนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้ามองลึกไปกว่านั้นเลยเนี่ยผมรู้สึกสัมผัสได้เลยว่า โยเกิร์ตเขา นอกจากเขาเป็นคนที่ friendly คุยกับใครได้ทุกคนแล้วเขาก็เลือกคบคนจริงๆนะอย่างแชมพูเนี่ยเป็นเด็กที่ มีทัศนคติในการใช้ชีวิตที่ดีมากๆมองอะไรใน มุมบวกตลอดนะครับซึ่งโยเกิร์ตก็เป็นแนวนั้นแหละผมรู้สึกว่า คนแบบเดียวกันมักดึงดูดซึ่งกันและกันเนี่ยมันก็ทำให้แบบมี moment น่ารักน่ารักมากมายแล้วก็ท่านจำได้กันได้เนี่ยคู่นี้เขาเคยเจอกันใน งานจังเก้นนะครับแล้วก็ผลเป่ายิงฉุบจะแพ้ชนะหรืออะไรก็ไม่รู้แหละแต่สุดท้ายมิตรภาพก็ยังคงอยู่นะครับก็ทำให้คู่นี้สนิทกัน มากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ ฟังแล้วก็รู้สึกดีนะครับก็ ทั้งตัวแชมพูเองหรือตัวน้องโยเกิร์ตเองผมรู้สึกดีกับน้องทั้งคู่จริงๆนะครับแล้วก็ นอกจากนั้นแล้วก็ไม่มันก็ยังมีเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่ผมเห็นเลยว่าแบบแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของ โยเกิร์ตมากๆนะครับอย่าง ก็เป็นเรื่องของงาน GE ที่พูดถึงกันอยู่บ่อยๆแล้วล่ะว่า โยเกิร์ตเขาอยากได้อันดับที่เลขหนึ่งนำหน้าเนาะหนึ่งนำหน้าถ้าไล่ไปก็ คือน้องเขียนอันดับที่19ไว้แต่ถ้าหนึ่งนำหน้ามันก็จะมีถ้าไล่ไปตั้งแต่10ถึง19เนาะไม่นับอันดับที่1อย่างเงี้ย ซึ่งน้องก็หวังไว้สูงมากๆนะครับแบบมุ่งมั่นมากๆนะครับซึ่งแฟนคลับก็ พยายามช่วยแบบปลอบใจน้องแหละสมมุติถ้ามันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็เอาเท่าที่ได้เนาะอะไรประมาณนี้ <laughs> น้องก็พูดเล่นๆว่าแบบ ทำไมคอมเมนต์แฟนคลับดูไม่สู้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่ง อันนี้น้องแซวเล่นๆนะคือน้องดูแบบเราก็เห็นแหละว่าแบบ น้องมีความมุ่งมั่นสูงมากๆกับงานกับการทำงานแหละไม่ใช่แค่ GE หรอกกับ งานต่างๆเราก็เห็นกันอยู่ว่า น้องอ่ะมาจาก ศูนย์เลย มีแต่ความเขาเรียกว่าอยากเป็นไอดอลแต่ว่าช่วงนั้นฝีมืออะไรก็ยังไม่เก่งเท่าไหร่แต่น้องก็ มุ่งมั่นพัฒนาตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจนตอนเนี้ย ต้องใช้คำว่าเป็นไอดอลที่สมบูรณ์แบบเรียบร้อยแล้วล่ะร้องเต้น การประพฤติตัวการ take care แฟนคลับอะไรต่างๆเนี่ยน้องโยเกิร์ตเนี่ย ทำหน้าที่ของไอดอลได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์แบบและเราก็จะเห็นแบบ การพัฒนาของน้องมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นน้องก็แบบมุ่งมั่นแหละ GE ครั้งนี้ถึงแม้ว่า มันจะเป็นการแข่งขันแบบมิตรภาพอะแต่ผมว่าทุกคนมันมีความหวังอยู่แล้วว่าตัวเองจะได้ระดับไหนอยู่ในใจนะครับก็ ช่วยกันส่งน้องให้ไปถึงฝันกันนะครับผมเองเนี่ยก็อยากจะ ให้น้องติดเซนบัสึ อีกครั้งนะในฐานะแบบแฟนคลับส่งไปให้ถึงเนี่ยมันจะเหมือนกับว่า น้อง complete ชีวิตเลยในฐานะไอดอลนะครับก็คือเป็นทั้ง เซนบัสึในฐานะที่ครูเลือกแล้วก็ถ้าในฐานะที่แฟนคลับเลือกด้วยมันก็จะ ครบถ้วนมากๆนะครับเรื่องจางเก้นนี่มัน วัดไม่ได้วัดกันที่ดวงล้วนๆไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากนะครับอ่ะแล้วก็มีอีกเรื่องนึงอันนี้นึงต้องแบบว่าส่วนตัวนิดๆเลยแล้วก็แบบรู้สึกแบบ เอ็นดูน้องโยเกิร์ตมากๆเลยก็คือ ช่วงเนี้ยแฟนเขาเรียกว่า Indie Camp เขากำลังโปรโมทกันใช่ไหมครับ ซึ่ง member ก็จะมีส่วนหนึ่งเนี่ยแหละที่ เต้นคลิป ของพี่ๆลงนะครับ อย่าง แก๊ง Indie Camp ลงกันไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือว่าในแอปในอะไรก็ว่ากันไปนะครับอย่าง โยเกิร์ตเนี่ยก็เต้นมา2เพลงแล้วนะครับเพลงแรกก็คือรักเธอที่สุดในจักรยานของสตางค์ก็ โอ้ว้าวมากๆเลยนะครับซึ่งผมก็ โอชีน้องสตางค์อยู่แล้วผูกพันกับน้องสตางค์เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องโรงเรียนเดียวกันนะครับพอโยเกิร์ต ออกมาเต้นแบบนี้เราก็ยิ่งเอ็นดูมากขึ้นไปอีกน้องมากขึ้นอีกหลายเท่าตัวเลยนะครับแล้วก็ ล่าสุดเมื่อไม่กี่วันนี้น้องก็ออกมาเต้นเพลงของพี่ๆในแก๊ง Indie Camp อีกรอบนะครับคราวนี้ก็เป็น พี่ซัดจางนะครับ เพลงใหม่ที่น้องซัดจางร้องชื่อเพลงยาวมากถามจำได้ว่าถามถามถามแต่ใจไม่กล้าพอนะแต่อาจจะท้อท้อท้อแบบ โอ้เพลงน่ารักนะครับแล้วก็โยเกิร์ตก็เอามาเต้นด้วยก็เต้นในแนวของโยเกิร์ตนะครับก็ น่ารักน่าเอ็นดูเช่นกันนะครับไอ้ที่น่ารักน่าเอ็นดูนอกจาก ท่าเต้น ที่น้องเต้นน่ารักแล้วก็เป็นเรื่องของจิตใจของน้องแหละที่น่ารักมากๆนะครับเห็นแบบ เฮ้ยพี่ๆเขาออกเพลงมางั้นฉันต้องช่วยโปรโมทให้พี่ๆแหละก็ เต้นน่ารักเลยก็คิดว่าเดี๋ยวก็จะน่าจะมีเพลงไหนที่มันสามารถเต้นได้โยเกิร์ตก็น่าจะออกมาเต้นโชว์กัน อีกลงคลิปให้โชว์กันอีกอย่างแน่นอนนะครับก็ ชื่นชมน้องโยเกิร์ตมากๆนะเขามองทุกคน ในแง่ดีมองทุกคนในแง่บวกแล้วอยากที่จะช่วยทุกคน มากๆไม่ว่าเป็นแฟนคลับเอ่ยหรือ member เอ่ยนะครับเป็นเด็กที่ จิตใจดีมากๆจริงๆอ่ะคือแบบผมรู้สึกเลยว่าการได้ตามน้องโยเกิร์ตมันทำให้ผมมีความสุขมากๆจริงได้ดูเรื่องราวของ ชีวิตของเด็กคนนี้ที่ มีแต่เรื่องดีๆมีแต่เรื่องให้น่าติดตามทั้งนั้นนะครับก็ เด็กดีๆแบบนี้ก็อยากให้ได้สิ่งดีๆต่อไปในชีวิตในสิ่งที่น้องฝันไว้เรื่อยๆเช่นกันนะก็ เอาแบบเป้าหมายใกล้สุดก่อนก็ GE เนี่ยแหละก็ขอให้หนูแบบ น้องหวังเขียนไว้ที่19หรืออยากได้เลขที่1นำหน้าก็ ขอให้น้องได้เกินไปกว่านั้นแล้วกันก็ขอให้ติดเซมบัสึไปเลยก็แล้วกันหรือว่า จับพลัดจับผลูเป็น center ขึ้นมาก็จะสุดยอดมากๆแล้วก็เชื่อว่าไม่ว่าจะน้องจะอยู่ในตำแหน่งไหนน้องทำหน้าที่ได้ที่น้องได้รับมาอย่างเต็มที่แน่นอนก็เป็นกำลังใจให้หนูอยู่เสมอนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ